สรยุทธเฉลยแล้วทำไมถึงมีชื่อโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เอี่ยวคดีแชร์ Forex ทรีดี จากกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี นั้นได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อของกลุ่มบุคคลหนึ่ง พร้อมกล่าวอ้างและกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ชื่อดังอย่าง Forex ทรีดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของนักร้องหนุ่มโต๋ ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรรวมอยู่ด้วย ซึ่งลงทุนไปกว่า เจ็ดแสน บาท และล่าสุดทางด้านสรยุทธ สุทัศนะจินดานั้นก็ได้นำเสนอข่าวดังกล่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ และได้มีการเผยคำชี้แจงจากโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้มีการชวนใคร โดยโตนั้นเป็นลูกทีมของทางกระทิง เพราะรู้จักกันจากกลุ่มเพื่อนที่เล่นบาสเกตบอล และได้มีการถูกเชื้อเชิญชวนให้ลงทุน โดยช่วงแรกนั้นก็มีการโอนผลตอบแทนกันปกติ ยืนยันว่าไม่ได้เงินต้นคืนก็คือในจำนวน เจ็ดแสน บาท และขาดทุนอยู่เหมือนกัน และที่ไม่ได้ออกไปแจ้งความ โตยอมรับว่าอายเพราะถูกหลอกและไม่มีกรณีเงินปิดปากแต่อย่างใด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ